วันนี้เรามีเมนูนะคะ ที่แบบคลายร้อนเนาะ เราเอาชานะคะ ชาอู่หลงเนาะ แล้วก็ดอกเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็ดอกกระเจี๊ยบเนาะ ดอกกระเจี๊ยบ ช่วยรักษาอาการร้อนในเนาะ เก๊กฮวยก็รักษาเหมือนกัน แล้วก็ ลดปริมาณไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจด้วยนะทุกคน นี่ เราจะต้ม ต้มให้แบบน้ำมันเข้มข้นนะคะ แล้วก็กรอง แล้วก็เก็บน้ำไว้ แช่ช่อง เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะดื่มเราก็ เอาน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งเนาะ ดื่มได้สองสามวันเลยต้มหม้อหนึ่งนะคะทุกคน ร้อนเหลือเกิน เราต้องหาเมนูที่แบบ ธรรมชาตินิดหนึ่งกินแต่น้ำหวานไม่ไหวอะทุกคนน้ำตาลก็จะขึ้นนะ จะเป็นโรคอย่างอื่นเอา เดี๋ยวเราให้มันเดือดเรามากรองน้ำนะคะ กลิ่นหอมมาก ตอนนี้เป็นสีแดงแล้วน้ำ สีสวยมากทุกคน เดี๋ยวรอให้เย็นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ขวดแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ